ด้วย
ไม่รู้อ่ะพี่เลนเริ่มละเดี๋ยวเราแป๊บนึงดูก่อนมันเข้าได้หรือเปล่า
น้อยย้อนน้อยเข้าไม่ได้
อ่ะพี่เลนก็เข้าไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยว ตัดก่อน อ่ะในที่สุดก็เข้ามาได้แล้ว
น้องก็เข้าได้ละ
อ่ะถ้าน้องไปอยู่ฝั่งนู้นไป อ่ะถ้างั้นเรามาดูกันว่ามินิเกมไหน อย่า ถ้าเรามาดูกันว่ามินิเกมไหน
รอน้อยด้วยน้อยกำลังไป
อันตรงนี้ไงตรงนี้ไงพี่เลนไปพี่เลนจะไปแล้วไหม อ้าวพี่เลนมาอยู่ตรงนี้อ่ะพี่เลนไปละ ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมันมันปิดละ ไม่เป็นไร
เดินน้อยต้องการ Wi-Fi ตอนนี้ Wi-Fi น้อยเหลือหนึ่ง
หนึ่ง เดี๋ยวพี่เลนไปดูน้อยหน่อย เดี๋ยวไปดูน้อยหน่อย ดูซิน้อยอยู่ไหน อยู่ไหนเนาะ โอ้โหหัว
เดี๋ยวทำไมน้อยเล่นปี๊ดอยู่เลยพี่เล่น้อยอยู่ตรงนี้ พี่เล่
เล่นไปละ ไปดูก่อนว่ามัน มาหรือยังมันซ้อนเมื่อกี้มันแบบมันซ้อนกันหนาแน่นมากเลย หนาแน่นสวัสดีเดอะแฟต
สงสัยแย่งกันเข้ามั้ง
เออเออดูดูข้างหลังนะว่าเดอะแฟต <laughs> นี่นี่อ่ะน้อยเข้าได้แล้ว
ไหน
นี่ตรงหัวกะโหลกอ่ะ
ตรงหัวกะโหลก
นี่ไงน้องไอ้ น้อยน้อยน้อยลองออกมาให้คนอื่นดูหน่อยคนอื่นจะได้รู้ว่าน้องไอ้ skin ยังไง นี่คือน้องไอ้ น้องไอ้สอง
มีคนจะกิน Bedrock แล้วก็ดิน
สวัสดีมิสเตอร์ดิน
Mister Bedrock เดี๋ยว Mister Bedrock เดี๋ยวทำไมข้างหลังมันเป็นหัวสตีฟวะ หัวสตีฟหรือหัวอเล็กก็ไม่รู้
นี่น้อยน้อยน้อยโชว์ skin ให้คนอื่นดูหน่อยได้ไหม
ไปเลยน้อยมีหลักฐาน
หลักฐานอ๋อเพื่อน
น้อยมีหลักฐาน
น้อยเป็นนักสืบแน่เลย
ไปเลยน้อยเจอฮีโร่บาย ฮีโร่บาย
กูกลัวแล้วกูกลัวแล้ว
ฮีโร่บาย
กูกูกลัวแล้ว
ฮีโร่บาย
กูกลัวแล้วกู เฮ้ยกูขอเก็บกูขออยู่ณจุดที่มีทองมีเพชร
น้อยเป็นนักสืบ
เพื่อนมั่นใจเลยว่าน้อยเป็นนักสืบ
น้อยมีหลักฐาน
แล้วก็ไอ้นั่นเป็นเป็นหรือเปล่ามันตามเพื่อนมา น้อยโดนใช่ไหม
เออ
ดูสิตกหรือเปล่าน้อยนั่นไงนั่นไงชัดเจนชัดเจนไอ้ไอ้ฟ้าเป็น
มันเอามีดแทงมันเอามันแอบเอามีดแทงตูดน้อยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ
ไอ้มันใส่ผ้าคลุมสีฟ้าเพื่อนจะจำจำหน้ามันได้ ไอ้ผ้าคลุมสี
เออน้อยก็โดนมันอะ
แต่เพื่อนคิดว่าน่าจะมีคนเก็บของน้องไอไปแล้วล่ะ อ่านคนฆ่า ได้แล้ว ฆาตกร คนที่โดนฆ่าเป็นคนแรกโอ้ย
เป็นไงล่ะชิบหายไหม
เซอร์ไพรส์ <laughs> มันมันเซอร์ไพรส์จริงๆว่ะ โคตรเซอร์ไพรส์เลย
ชิบหายไหมล่ะ
โคตรจะเซอร์ไพรส์เลย อ่ะต่อไปเราไปดูกันฮีโร่บาย
ไม่มีไม่มีแบบไหน เหลือให้ดูเลย
อ่าฮะเราจะขอตัดไปสักครู่
โอเคชิบเป่งแล้วไง เราจะได้เป็นฆาตกรหรือว่าเราจะได้เป็นอะไรวะเนี่ย
อ่านะ อ่าน้อยน้อยไปอยู่ตรงนู้นไปอ่ะตอนนี้เราเริ่มกันละ เราเริ่มเล่นกันละดูมาสิมาสิเพลงไม่กล้าเข้าไปในบ้านแล้วนะเพลงเข็ดแล้วนะ
เออน้อยไปแล้วน้อยไปแล้ว
<laughs> เล่นเข็ดแล้วนะ
เออน้อยเข็ดละ
กับการเข้าไปในบ้าน
การฆ่ากันเกิดขึ้น
โอ้โหดูมันสิ มันทุบกระจกด้านบนใหญ่เลย
อินโนเซนต์ มึงอย่ามึงอย่ามึงอย่าไอ้แสบ
ไอ้ติ๊บไอ้ติ๊บขึ้นไปบนนั้นได้ไงไอ้ติ๊บ
อ๋อกูใช้บั๊ก
ใช้บั๊กไงอะ
มันน่าจะทำบั๊กทุบกระจกแหละ เฮ้ยมีหัวเกราดอสด้วย
ไอ้เกราดอสแม่งดูเหมือนนายกากไงไม่รู้ดูจากด้านหน้า เหมือนนายกากเนาะ
เดี๋ยว เรามาดูก่อนใครเป็นคนร้ายเบสล็อกคุงหรือเปล่า
ฉันไม่ใช่นะฉันไม่ใช่ฉัน
เออนะว่าน่าจะเป็นในบ้านกันแน่นอนเลย
ฉันน่าจะเป็นคนที่อยู่ในบ้านน่าจะเป็นหัวแดงจากเรื่องดูแล้วก็เกราดอสไม่ใช่ เบนล็อกก็ไม่ใช่ ไอเรนโบว์คุงก็ไม่ใช่เพลงว่าน่าจะเป็นหัวแดง ไม่ว่าไหม เพราะในนั้นเพลงเจอแต่หัวแดงอะแล้วก็ที่
แม่น้อยเจอซูเปอร์ฮีโร่ด้วย
ใครอะ The Fat เหรอ
เออแต่มันเป็นคนอื่น
นายอยู่ไหน
น้อยก็อยู่ที่เดิมแหละ ข้างนอกบ้านอะ
อ๋อ เพลงคิดว่าน่าจะหัวแดงเป็นน้อยเพลงมั่นใจหัวแดงเป็น เล่นไม่ไม่
ทำไมไม่ได้ไปอย่างกับเดอะแฟตเลย
ไม่รู้สิ น้อยดูทางน้อยจะแหลกนะ
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนนี้มี fishing net เนี่ย
เออฮีโร่ของเราข้ามั่นใจเลยว่าเป็นชายสิอ้าวกูขอละ <laughs> ไม่โดนใช่ไหม
เออน้อยโดน แล้วน้อยก็น้อยอดได้เพชรกลับบ้านด้วย
น้อยโดนนะน้อยโดนยิงใส่มันคิดว่าน้อยเป็นใช่ไหม อ่า อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวกูจะยิงมันดี
ถ้าน้อยโดดดีใจเนี่ยนะ ที่เจอคนมี fishing net อะน้อยโดดแล้วเนาะ
ไม่ โดนยิงเลย
กล้าโดดอะ
โดนยิงเลย
เออ
เลยมันจะ
สงสัยมันไม่รู้มั้งว่ามันว่ามันฆ่าคนได้ด้วยอะ
นี่ไงนี่ไงไอเวน ซุปเปอร์ฮีโร่เวน
เออเรื่องฆ่าน้อยอะ
ซุปเปอร์ฮีโร่เวน เดี๋ยวเพลมั่นใจเพลมั่นใจเลยว่าหัวแดงเป็นน้อยว่าไหม
หายเป็นแหลก เฮ้ยเรนมีแมปว่างเรนทับล็อบบี้มาด่วนเลย
อ้าว victory แล้ว victory พอดี
พี่ไม่ได้
เข้าไม่ทันใช่ไหม
เฮ้ยมีแบบว่าง
อ่ะเดี๋ยวจะไปด้วย
ตรงเจสัน
ข้างๆเจสันใช่ไหม โอ้ยทำไมเข้าไม่ได้โอ้ยโดนปิว โอ้ย วี ไอ พี ไปแล้วโอ้ย ทำไมมันเตะเตะกันได้รุนแรงขนาดนี้ นั่น วี ไอ พี ไปแล้วอ่ะ ทำไมดี
ไม่รู้ ประเด็นก็มันมันดูการแข่งขันของเราไม่ได้เหรอ
ไม่ได้หรอกเพราะเราต้องให้คนอื่นดูด้วย จากคนที่ดู channel เราไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีคนดูหรือเปล่า
อ่ะมาเดี๋ยวเราให้ดูอ่ะ
อ่า อ่าใช้เวลานานมากเลยนะกว่าจะหาห้องเล่นด้วยกันเจอนะน้องไอซ์ใช่ไหม พอน้องไอซ์แบบ อ่ะเพื่อนเจอที่ซ่อนแล้วไม่รู้จะเออไม่น่าจะได้ว่ะ แล้วเพื่อนไม่กล้าเข้าไปในบ้านเลยนะในบ้านนี่อยู่ข้างในโอ้ไอเลือด เลือดแดงเชียวนะสงสัยกินน้ำแดงมาเยอะ เกี่ยวไหมเนี่ย
โอ้น้อยเรือที่ซ่อนแบบ โอ พี ละ
ยังไงอะเพื่อนจะไปซ่อนด้วย
ไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้น มีการฆ่ากันเกิด ไม่ได้น้อยเป็น innocent อีกแล้วอะ
น้องไอเชื่อแต่ไม่ได้ไม่ค่อยเชื่ออะไร ถ้าเกิดไม่ได้ได้อะไรมาแล้วเราจะยิงใส่น้องไอทันทีนะเพื่อนบอกเลย
แล้วเป็น innocent เลยยิ้มเฉยๆ
อย่าทางอย่า อย่าผมรู้ว่าเป็นยังไง อย่า
พี่เลนอย่ายิงเพราะว่าพี่เลนยังไม่มีหลักฐานแก้ตัวเลย
อย่า
เดี๋ยว ในท่อนี้มีอะไรอ่ะตริดตริดตริด
ฉันจะเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปหาอเล็กแต่ไม่รู้ว่าอเล็กอยู่ไหนนะ วงเล็บไม่รู้ว่าอเล็กอยู่ไหน
ใครมาโดน
อย่า
ล้อเล่น
<laughs> อย่าล้อเล่นแรงงี้สิถ้าเกิดไม่ได้มีถ้าเกิดไม่ได้มีฟิชเนนะไม่ได้ยิงใส่น้องไอซ์ไปแล้วเนี่ย โอ้สวัสดีเนาะ
ร้อยเปล่า
สวัสดี อย่าถ้าเกิดน้อยเป็นน้อยฆ่าไปเลยเลย
ร้อยเปล่า
ฆ่า ฆ่าเลย
ร้อยเปล่า
ฆ่าเลย ฆ่าเลย
ไม่เล่นมันอยู่ใกล้ๆ ไม่เล่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยด้วยช่วยกูด้วยกูชัดเจนแล้วช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
เดี๋ยวไม่เล่นร้อยร้อยติด
ช่วยกูด้วยพี่รู้แล้วใครเป็น ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ตายซะ
มันใจน้องไอ้เป็นน้อยเป็นมากกว่าพี่เลนอีกอะ มั่นใจเลยหลังจากเห็นนาฬิกาแล้วไง มั่นใจมากเลยพอเห็นนาฬิกาปุ๊บพี่เลนมั่นใจมากเลย
มันคอยติดติดขัดขัดอ่ะ
ใช่น้อยแต่พี่เลนดูเวลาก่อน แต่จริงๆเพลนมั่นใจตั้งแต่น้อยหัวเราะแล้วล่ะบอกเลย
นาฬิกา เฮ้ยได้นาฬิกากลับบ้านด้วย
นาฬิกาจากฆาตกร น้อยมั่นใจพี่เลนไหม
น้อยเป็นหลักฐาน
มาเอามาโชว์ เอาใส่ไว้เอาน้อยใช้แบบท่าแบบ ท่าแบบอีพิกมากเลยท่าถืออะ ถ้าเดี๋ยวเราจะไปซ่อนที่โปรดพี่เลนนะ
โอเคน้อยก็จะไปซ่อนที่โปรดน้อย
อ่ะพี่เลนไปด้วย
อย่าไปอย่าน้อยยิงนะ
ยิงเรื่องของน้องไอ้ ไปโอ้โหเดี๋ยวแฟดไปเลย
ไม่เลยน้อยแหละ
โอ้แหลกไปแหลกมาโอ้ยหัวแดงไอ้หัวแดงช่วยด้วยไอ้หัวแดงไอ้หัวแดง
หัวแดงเป็นเหรอ
ไม่รู้ กลัวกลัวหัว
ยิง
เพื่อนกลัวหัวแดง
ยิงอ๋อยิงผิดคนโดนโดนใครอ่ะ
ไม่รู้สิ
โดนหัวแดงแน่นอนเลย
ใช่เพื่อนเพื่อน
ไปเลยเก็บพิชิตเน็ตแล้ว
เพื่อนเก็บแล้ว
โอเคหาคนร้าย คนร้ายตัวจริง ตอนนี้น้อยโอ้โห
โอ้น้อยมืด
ไปเลยช่วยดูทางให้น้อยหน่อยดิ
ได้เลยถ้าเกิดน้อยเดินไปข้างหน้า
ไปหาบันไดอ่ะ
บันไดน้อยกลับมากลับมากลับมา กลับมา
ไหนวะ ไปเดินตรงไหนน้อยหมด
กลับมาแล้วก็ตามพี่เรนมาอยู่ตรงนี้
โอ้น้อยหายแล้วไปเดินส่งวิชิตแดนมาเอ้ยน้อยน้อยน้อย
แต่พี่เรนไม่ค่อยมั่นใจในในฝีมือการยิงของน้อยเท่าไหร่นะ
โอเคน้อยน้อยไปซ่อน
อ้าว <laughs> อุตส่าห์คว้างให้แล้ว โทษทีเมื่อกี้เผลอคว้างละ
ไปเดินก็อย่าถือไว้ที่มันอันตราย
เอาให้มาดูตรงนี้ก็แล้วกัน มาชมวิว
โอ้โหเลยว่าคนทำเฟดดี้เป็นแน่นอนเลยอะ
ฟันทาเฟดดี้เดี๋ยวมันยิงมันเอง เดี๋ยวไม่ได้ยิงมันเอง
คนทำเฟดดี้แน่นอนเลยอะมันอยู่บนนั้นอะ
เหมือนน้องไอ้ใช่ไหมดักดักอยู่ห้องใต้หลังคาใช่ไหม
ฮัลโหล
<laughs> ไม่ใช่น้อยขึ้นไปน้อยโดนนะ
ไม่ใช่น้อยหรือเปล่าฟันทานเฟดดี้
<laughs> มันอยู่ติดน้อยมากเลย
แล้วไปเลยจะหนีทำไมอะ
แต่กลัว
ไปเลยก็ขึ้นตามมัน
มันอยู่มันอยู่ในระยะห่างน้อยฟันทำไปดิฟันทำไปดิช่วยด้วยช่วยด้วยกลัว
ทำไมอะ
ไอ้ฟันไอ้ฟันทามเอ้ยเดี๋ยวกูฆ่ามึง กูฆ่ามึงจะ
ปิดก่อน
กูฆ่ามึงจะดีไหมเนี่ย
เอองั้นตามฟันทามเฟดดี้ไปแล้วกันเผื่อจะปลอดภัย เพราะว่าฟันทามเฟดดี้นี่เชื่อถือได้
หมายว่ามันเสื้อถือได้เหรอ
นี่ถ้าฟันทามเฟดดี้ลงมาในนี้น้อยก็ลง ซ่อนในนี้เหมือน
แพนแพนบอกเลยมันมันไว้ใจไม่ได้ตั้งแต่มันเป็นหมีอะน้อย ลงไปด้วยลงไปด้วย
ไม่ได้ระวังยิงโดนนายนะ
อ่าแบนจะขึ้นไปนิดหน่อย
กดชิปไว้
<laughs> ยิงยิงใส่ฟันทามเฟดดี้ฟันทามเฟดดี้ถึงกับกลัวเลยเดียว
ไม่โดนเหรอ
<laughs> ใช่ฟันทามเฟดดี้ถึงกับกับไม่กล้ามากันเลยทีเดียวน้อย ฟันทาม
เย้ ไม่เลยอยากยิงก็ยิงไปเลย
<laughs>
มีการฆ่าแล้ว
ก็แปลว่าไม่น่าใช่ฟันทามเฟดดี้แล้วล่ะ
น่าจะเป็นคนอื่นที่นอกเหนือจากเรา
หรือไม่ฟันทามเฟดดี้นั้นเห็นว่าคนอื่นขึ้นมาก็เลยฆ่า
ไม่รู้อ่ะถ้ามีคนอื่นนอกเหนือจากเราก็ฆ่าเลย
<laughs> แล้วเราก็
ถ้าไม่มีฟันทับเฟดดี้แล้วถ้ามีคนอื่นก็ฆ่าเลย
อ่าน้อยแต่เหลือฆาตกรกับกับอีกกับคนดีอีกคนนึงอะน้อย ฆาตกรอีกคนนึงกับคนดีอีกคนนึงน้อยถ้าเกิดน้อยเจอคนแปลกหน้าน้อยไว้ใจได้แค่คนเดียวน้อย
ฟันทำเฟดดี้กับใครนะ
กับใครอีกคนก็ไม่รู้ที่เหลือรอดอยู่อีกหนึ่งคนอะหนึ่งในสองคนนี้แหละ
น้อยดมตีนพี่เลนอยู่
<laughs>
เพื่อนขยับขึ้นไปหน่อยนึง พอ ลงมาหน่อย พอ จะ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  ขึ้นมาหน่อย พอเอ้ยไปอีกนิดนึง อีกหน่อย พอ อ่ะลงหน่อยนึงนิดนึงอ่ะ อ่ะจะได้ไม่โดนนะ นี่มึงลง ต่ำมากเลยนะ อ่ะไปดูลาดราวให้ก่อน
แล้วไปดูลาดราวให้หน่อยนะถ้าเกิดเราเจอฆาตกรน้อยรีบลงมานะ
ไม่เจอใครนอกจากไดมอนด์
ก็แปลว่าฆาตกรน่าอยู่ข้างล่างแหละ แล้วว่า
แต่วันทาเฟดดี้น่าจะไปซ่อนที่อื่นแล้ว
ถ้าคิดว่าฟันทาเฟดดี้ไม่ใช่น้อยถ้าเกิดเจอใครนอกเหนือจากฟันทาเฟดดี้ยิงเลยนะน้อย
โอเค
เดี๋ยวพี่เลจะยิงอ่ะน้อยพี่เลเชื่อเชื่อมือน้อยอ้าววิกตอรี่
วิกตอรี่ตอนไหนวะแสดงว่าฟันทาเฟดดี้เก็บเก็บเพชรได้ครบสิบอันแล้วแล้วได้ธนูแน่นอนเลยนะ
นะถ้าให้ขอจบเพียงเท่านี้นะ